สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เรียกว่าเป็นเชียงใหม่บนแผ่นฟิล์มนะครับ รวบรวมมาจากภาพที่ฟิล์มหนังในสมัยก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังข่าว หนังสารคดีนะครับ หรือว่าหนังเรื่องนะครับที่ถ่ายทำที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตั้งแต่เห็นสถานีรถไฟนะครับ เห็นสถานที่ต่างๆ ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าเป็นเชียงใหม่ในอดีตนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับศรีนครพิงค์โรงหนังนะครับ ก็จะมีวัดนะครับ มีผู้คนมีประวัติศาสตร์นะครับ ความจริงชุดนี้ผมทำนี่น่าจะเป็นสงกรานต์ที่แถววัดพระสิงห์นะครับ ผมทำไว้แล้วก็ใส่เพลงนิราศเวียงพิงค์นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่สมัยผมเป็นเด็กและชอบมากเพลงนี้ครับ นึกถึงเชียงใหม่แล้วก็ต้องนึกถึงเพลงนิราศเวียงพิงค์ แต่ว่าต้องเอาเพลงออกไปนะครับ เพราะว่าติดปัญหาเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องมานั่งบรรยายแทนนะครับ ให้เห็นสภาพพื้นที่นะครับ เห็นสถานที่ที่สมัยก่อนนู้นนะครับแม่น้ำปิงนะครับ ที่เขาไปเล่นสงกรานต์นะครับเห็นไหมครับแม่น้ำปิงแห้งนะครับ คนก็ลงไปข้างล่างแล้วก็เอาขันเอาถังสาดน้ำใส่กันเป็นที่สนุกสนานนะครับ นี่เป็นอำเภอต่างๆนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่มาร่วมประเพณีนะครับก็บรรยากาศเก่าๆแบบนี้ก็หาได้จากฟิล์มหนังนะครับ ที่บันทึกเก็บไว้นะครับเห็นไหมครับก็เป็นภาพซึ่งปัจจุบันนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับ ก็สั้นๆนะครับประมาณสัก 2-3 นาทีก็จะหมดนะครับ นี่ขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ สมัยก่อนต้องเดินขึ้นนะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์พลังตัวเองนะครับ พิสูจน์ความรักความศรัทธานะครับ ขึ้นไปไหว้พระธาตุนะครับ น้ำตกที่เชียงใหม่ครับ ก็เป็นเชียงใหม่บนแผ่นฟิล์มสั้นๆนะครับ ซึ่งนำมาให้ท่านดูนะครับ ความจริงมีจังหวัดอื่นอีกหลายท้องที่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องค่อยๆทยอยนำให้ดูนะครับ ดูฉากนี้นะครับที่สะพานนวรัตน์นะครับ เป็นวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นภาพในสมัยก่อนนู้นนะครับ นี่แหละครับ เชียงใหม่บนแผ่นฟิล์ม